อ้าวใส่หมวกอัวชอบหรือ ไปเลยนะครับการ์ดตัวนี้วันที่รีวิวเนี่ยเราได้เห็นหน้าเห็นตาของมันกันไปแล้วนะครับสำหรับ Zotac ห้าศูนย์ห้าศูนย์ Twin Edge OC ราคาก็ เก้าพันเก้าร้อย ซึ่ง ผมไม่รู้นะฮะว่าหลังจากนี้ราคามันจะมีปรับลงไปอีกไหมนะครับหรือมันออกมาเพื่อดันการขาย ห้าศูนย์หกศูนย์ อันนี้ผมไม่รู้ ก็แล้วแต่จะคิดนะครับนานาจิตตัง แต่ถ้าเกิดว่าจะหวัง ห้าศูนย์ห้าศูนย์ ให้มันเป็นราคา เจ็ดพัน กว่าบาท แปดพัน ในช่วงเปิดตัวอย่างอย่าง อย่างสมัยก่อนอะที่มันสามารถเป็นแบบ เอส อาร์ พี เปิดตัวใกล้เคียงได้ผมว่ามันยาก เพราะดูจากรุ่นอื่นๆเนี่ยตั้งแต่ สี่พัน ซีรีส์มาเนี่ยมันไม่มีอะไรที่เป็นราคาเปิดตัวอยู่แล้ว นะครับอันนี้เราว่ากันตามตรงเลยนะอ่ะทีเนี้ยตัวการ์ดตัวเนี้ย ที่จะรื้อให้ดูเพราะว่ามันไม่ใช่ heat sink เหมือนรุ่นพี่หรือว่าการ์ดรุ่นใหญ่ที่มากกว่านี้ นะครับมันจะเป็น feel เหมือนใช้อลูมิเนียมนะครับเป็นก้อนแล้วก็มากัดกัดแล้วก็ดันให้มันเป็นครีบให้มันเป็นครีบมันจะไม่ได้ใช่มีแบบ heat pipe แล้วเป็นแผ่นฟินฟินฟินแยกกันเป็นชุดๆแบบนั้นนะครับหัวน็อต มีวอยนะครับ ถ้า user หรือว่าใครที่ซื้อไป แล้วจะรื้อเองผมบอกนะครับว่า มีวอยที่หัวน็อตเป็นสติกเกอร์ถ้าวอยทะลุวอยขาด หมดประกันทันที ไม่มีความจำเป็นใดๆนะครับที่ในระยะเวลารับประกันสามปีเราจะต้องไปรื้อมันถ้าเกินแล้วนะครับนะสมมุติว่าหลุดประกันและครบสามปีเราใช้ไปแล้วแล้วเราอยากจะ maintenance โอเคคุณรื้อได้ นะครับแต่ตอนรื้อก็รื้อให้ดีระวังกันนิดนึงอ่ะ มีช่วงข้างหลังนี้สองตัวที่ต้องถอดนะครับแล้วก็ เออสองตัวนี้แม่งดามรับน้ำหนักเว้ย แล้วก็ ข้างหลังมีอีกประมาณหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หกอ่ะโอเคไปเริ่มครับไขควงจิ๋วมา ผมจะเริ่มที่ไอ้สองตัวนี้ก่อนแล้วกัน นะครับสองตัวนี้ อ่าเอาหายไปไหนวะ อ๋อโอเค น็อตสองตัวนี้มันทำหน้าที่ในการขันยึดเพื่อดามรับน้ำหนัก จากชุดของตัว heat sink เดี๋ยวถอดออกมาเนี่ยจะได้เห็น นะครับซึ่งปกติแล้วมันจะมีอยู่กับพวก การ์ดตัวใหญ่ๆเป็นหลักที่น้ำหนักสูงๆ แต่ทำไม Zotac ถึงใส่มาอันนี้ผมไม่ไม่แน่ใจในแนวคิดนะครับแต่คิดว่า ก็คงจะทำให้พื้นฐานหรือว่ามาตรฐานมันกลายเป็น การ์ดที่ดูดีนะอันนี้ผมพูดเองนะไม่เกี่ยวกับเขา นะครับสองตัวนี้ อ่าโอเคมีอะไรอีกหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก สองตัวนี้ตรงปลายการ์ด โอ้โหเฮ้ย โอ้โหเฮ้ย แน่นมาก และหัวเล็กมาก โอ้โหเฮ้ย ยากแล้วทีนี้ แป๊บนึงนะฮะท่านผู้ชม โอ้โห โหดสัตว์ ฟุกฟุก พี่ขอไอ้นั่นหน่อยดิ ชุดไขควงไฟฟ้าเล็กที่เป็นเหมือนไอ้ของ Cooler Master อะ ที่มีหัวเยอะๆอะ ไอ้เหี้ยลงไม่ได้เว้ย ต้องใช้กำลังเสริมครับ ไขควงที่ โอ้โห แน่นจังวะ อืมหัวไหนอีก กลัวรูดด้วยประเด็นน่ะไม่ใช่อะไรหรอก ไม่ได้อันนี้ไม่ได้ ไม่ได้แล้วมั้งไม่ได้รื้อแล้วมั้งวันนี้ ถ้ามันจะลำบากขนาดนี้ เอออันนี้อันนี้มีสิทธิ์ ได้ไหมเนี่ย โอเคแจม ชุดไขควงไฟฟ้า Cooler Master นะครับ ใครมีอยู่บ้าง แจ๋ว อ่าโอเคสองตัวนี้จบแล้วก็ สี่ตัวหลักที่อยู่หลัง จี พี ยู โอ้มีตรงนี้อีกสองตัวเว้ย มีตรงนี้ด้วย แน่นทุกตัว อืม สี่ตัวนี้ ยึดแผ่น backplate นะครับ ย้อนไปหา heatsink กับ พี ซี บี ยกได้เลยไหมนี่ ไม่ได้ ไม่ได้อ่ะโอเคเอาสี่ตัวนี้ออกเลย วอยสติกเกอร์ที่อยู่ที่หัวน็อตนะครับมีหนึ่งตัวซึ่งผมจะไม่ใช้คัตเตอร์ในการลอกหรือว่ายกขึ้นมาแต่ว่า ผมจะขันทะลวงไปเลย เพราะตัวนี้มันไม่ใช่ตัวขายอยู่แล้ว ขันทะลวงไปเลยให้จบจบ ฟึบ เพราะถึงใช้คัตเตอร์หรือว่าใบคัตเตอร์ในการพยายามลอกสติกเกอร์ตัวนี้ ยังไงมันก็ขาดอยู่ดีเพราะว่ามันมีการบากไว้ มันทำมาเผื่อ <laughs> มันทำมาเผื่อรู้เลยว่าเดี๋ยวแม่งต้องมีคนรื้ออะไรเงี้ย อ่ะ ทีนี้ยกได้เลยไหมขอเช็คนิดนึงนะฮะ ปึ๊บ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  ค่อยๆโยกนะให้เนื้อซิลิโคนมัน กระจายโอ้แน่นจังวะ แน่นแท้ละ อ่าโอเค อาจจะมีเสียงแก๊กๆบ้างนะครับ น้องๆเขา ทำงานกันอยู่ข้างล่าง แพ็คของแพ็คของ ปลั๊กหนึ่งตัวครับ ปลั๊กตัวนี้คือปลั๊กพัดลม พี ดับเบิลยู เอ็ม สี่ pin ล้วนๆเลยอ่านี่ให้กล้องดู ปลั๊กหนึ่งตัวนี้ ไม่มีส่วนผสมของสายที่เป็นไฟ เอ อาร์ จี บี ใดๆทั้งสิ้น แล้วก็ไม่มีหลอดไฟอะไรเลย การ์ดตัวนี้เป็นการ์ด มืดตึบ อ่ะ บีบหัวดีๆนะครับ แล้วก็ ยกมันขึ้นมา ฟึบถอดเก็บไว้อ่ะเรามาดูกันที่ตัว พี ซี บี ก่อน สั้นมาก น่ารักจุกกระดุยมาก minimal minimal ของจริง พี ซี บี ถ้านึก <laughs> ถ้านึกถึงเทียบเนี่ยแม่งเหมือนการ์ดจอพวก GeForce ทู GeForce ทู เอ็ม เอ็กซ์ สมัยก่อนเลยที่แบบ พี ซี บี สั้นๆ แค่นี้ไม่มีอะไร นะครับ แต่ยุคสมัยเวลามันผ่านไปก็ยิ่งการ์ดจะอ่ายิ่งการ์ดแรงขึ้นอะไรขึ้นมันก็จะไซส์เพิ่มขึ้นมานิดนึง ความยาวของการ์ดเนี่ย สิบสี่จุดห้า นะครับ สิบสี่จุดห้า เซนก็คือ หนึ่งร้อยสี่สิบห้า มิลลิเมตร แค่นั้นเลยแล้วความสูง ของ พี ซี บี ก็ไม่ได้เยอะ ก็คือแทบจะแทบจะเป็นระดับเดียวกับตัว Back ไอ โอ นะครับแผ่น Backplate ไอ โอ แค่นี้ จี พี ยู เล็กมาก เม็ดแรม สี่ เม็ดนะครับ เพราะว่าเป็นแรม แปดกิก นะฮะ เนื้องานเราคงไม่ต้องอธิบายอะไรกันเยอะการ์ดเล็กๆนะครับเขาไม่ได้เขาไม่ได้ยัดในเรื่องของ MOSFET เอยชุด L ชุดโช้คอะไรที่มันอลังการงานสร้างมาก ผมเห็นเนี่ย MOSFET ผมเห็นแค่สาม phase เอง นะชุด phase เนี่ยหนึ่งสองสามสาม phase นะครับแต่ว่าชอบตรงที่ capacitor ทุกตัวเป็น Solid All Japan ทั้งหมด นะครับ Solid Japan ทั้งหมดทุกตัวที่เห็น แล้วก็งานวางทรานซิสเตอร์ ไอ ซี อะไรต่างๆ ก็ถือว่าเรียบร้อย นะครับเรียบร้อยเลยก็ดูดีมีมาตรฐาน สมกับความที่เป็นการ์ด NVIDIA นั่นแหละ แต่ไม่ใช่ พี ซี บี Reference นะ ไม่ใช่ พี ซี บี Reference เพราะถ้าเป็น พี ซี บี Reference จะมีโลโก้ NVIDIA แปะมาด้วยนะครับ ก็น่าจะเป็น พี ซี บี Zotac เอง ปลั๊กจ่ายไฟ หก pin อ่ะโทษที แปด pin หัวเดียวจบ นะครับ หัวเดียวจบ ไม่ได้ใช้พลังงานไฟอะไรเยอะ ชุดแรม MOSFET ผมเห็น สอง ชุด นะครับ เห็น MOSFET ชุดแรม สอง ชุด ง่ายๆ แค่นี้ จะดูหลัง พี ซี บี ไหม ถ้าดูก็ดูได้นะ แต่จริงๆก็ไม่มีอะไร นะครับ แกะหน่อยแล้วกันอ่ะไหนๆก็ลื้อแล้ว จะได้ ไม่ เสียโอกาส ตึ้งตึ้งตึ้ง ตรงไหนบ้างวะ โอเค หนึ่ง สอง สาม แล้วก็สี่ สี่ตัวนี้ โอ้โห มึงจะแน่นไปไหนเนี่ย ปุกปุกปุกเลยได้ยินไหม อืม ตอนประกอบแม่งคงใช้ไฟฟ้าอัดมาเหมือนกันนะ ถ้ารื้อเองก็ระวังกันนิดนึงนะครับเพราะว่าการขันหรือว่า ใช้เครื่องมือชุดข้างหน้านี้มันอันตรายนิดนึงพยายามอย่าทำอะไรร่วงไปใส่มัน บางคนมือไม้อ่อน ไขโค้งไขควงหล่นไปใส่บ้างอ้าว ไอ ซี แหก กระจุย ฟึบอ่ายกได้เลยโอเคข้างหลังเป็นแบบนี้ครับ เออของมันน้อยดีว่ะ มันดูแบบ ไม่มีอะไรเลยอ่ะ เนี่ยนะการ์ด เก้าพันเก้าร้อย อ่ะถ้าเกิดกูพูดแบบเนี้ยพวกมึงชอบใจเลยใช่ป่ะสุขใจเลย อืม แต่จะให้มันขาย เจ็ดพัน แปดพัน อย่างที่พวกมึงหวังมันเป็นไปไม่ได้ไงไอ้เหี้ยเขาตั้งราคามาแบบนี้มึงจะให้มึง <laughs> มึงให้เขาขายขาดทุนไงอ่ะ ทุนแม่งมานะซื้อเข้านะอ่ะผมพูดเลยซื้อเข้าเนี่ยไอ้ตัวเนี้ยรุ่นเนี้ย ซื้อเข้านี่อยู่ประมาณ ก่อนแวตผมจำไม่ได้แล้วแต่พอรวมแวต in แวต include แวตเรียบร้อยเนี่ยมันอยู่ประมาณ เก้าพัน กับอีกหลักสิบ ไม่ถึง เก้าพันหนึ่งร้อย ดีแล้วขายไม่ถึงไม่ใช่ดิมัน เก้าพันหนึ่งร้อย นิดๆโทษที แล้วขาย เก้าพันเก้าร้อย อ่ะ กำไรแม่ง เจ็ดแปดร้อย อ่ะ ค่าส่งอ่ะสมมติลูกค้าสั่งแยกส่ง ดี เอช แอล ร้อยหนึ่ง ไม่เหลือเหี้ยอะไรเลย คิดว่ารวยมากใช่ไหมทำร้านคอม จุดที่ผมอยากจะให้ดูมากที่สุดนะครับก็คืองานของ Heatsink นี่แหละ เอ่อ รื้อได้แล้วก็สมควรแก่การที่จะรื้อให้ดู นะครับว่าหน้า Heatsink มันเป็นอย่างไรแต่ดูข้างหลังกันก่อน อ่ะณวันนั้นที่ผมรีวิวการ์ดตัวนี้ไปแบบไม่แกะไม่รื้อ ผมบอกว่าผมไม่มั่นใจว่าทิศทางของ Heat Pipe มันไปยังไง นะครับแต่พอรื้อออกมาแล้วสรุปได้เลยว่าโอเคมีทั้งหมด Heat Pipe นะครับสองเส้นด้วยกัน วิ่งทิศทางไหนบ้างอ้าวเอาตัวแรกก่อนเลย ชิ้นแรกนะครับชุดแรกจะเป็นตัวนี้หนึ่ง วิ่งนี่ผ่านหน้า จี พี ยู โดยตรงเลยไม่มีฐานนะครับเอาไปแปะไปเลย แต่ในส่วนของที่เป็นไปที่สัมผัสกับหน้า จี พี ยู จะไม่มีการชุบนิกเกิลชุบโครมไม่มีก็เป็นเนื้อทองแดงเลยชัดๆนะครับวิ่งเส้นนี้นะครับหนึ่งเส้นปื๊ดวนมานี่ปื๊ดแล้วก็มานี่เป็นรูปตัว S เป็น S shape หนึ่งเส้น กับอีกหนึ่งเส้นครับเป็นเส้นนี้ฟืดวิ่งยาวหน่อยเป็นตัว U U shape เหมือนกันเลยครับ เปิดหน้าผิวสัมผัสให้เป็นเนื้อทองแดงของตัว heat pipe เองก็คือมีสองเส้น S shape หนึ่งแล้วก็ U shape อีกหนึ่งเท่ากับสอง heat pipe ถ้าย้อนสมัยกับอ่าถ้าย้อนเวลากลับไปสมัยก่อนถ้าเป็น heat sink ลักษณะนี้ที่ใช้กับการ์ดจอตัวเล็กๆมักจะไม่มี heat pipe ผมหมายถึงว่า heat sink ที่เป็นอลูมิเนียมก้อนแล้วมาขุดมากัดเนี่ย มากัดให้มันเป็นครีบฟินขึ้นมาเนี่ย มันจะไม่มี heat pipe ก็คือลดต้นทุนการผลิตทำราคาให้ถูกที่สุด นะครับและเผลอๆขนาดของมันจะเล็กกว่านี้สั้นกว่านี้และบางกว่านี้และที่สำคัญจะไม่มีการ เซาะร่องเป็นครีบอะไรให้มันดูวุ่นวายมากเท่านี้แต่ตัวนี้ถือว่าทำเยอะนะ แล้วตำแหน่งนี้คือตำแหน่งที่รับน้ำหนักกับ back ไอ โอ นะครับด้านท้ายที่ขันน็อตออกไปสองตัว แล้วก็รับยาวมาเลยนะครับยึดติดเป็นก้อนเดียวกันอ้าวทีนี้ รื้อ ให้ดูหน้า heatsink นิดนึงว่าพัดลมเป่าลงไปมันเจอกับอะไรบ้าง อืมไม่รู้เลยว่าต้องขันตัวไหนบ้าง แต่เอาเท่าที่ตามองก่อนแล้วกัน แน่นทุกตัว แน่นทุกตัว น่าจะสี่ตัวหัวท้าย เดา อ่าชุดหน้าออกแล้ว เหลือชุดหลังชุดหลังนี่คือ อืม หัวไหนใช้ไขควงใหญ่ได้ผมก็จะใช้ไขควงใหญ่นะครับ เพื่อเลี่ยงความเสียหายให้ได้มากที่สุด ไอ้พวกหัวเล็กๆนี่แม่งชอบชอบแพลด ชอบรูด ออกเลยไหมอ่ะโอเคเราจะได้เห็นกันแล้ว นะครับก่อนที่จะพลิกให้ดูข้างหน้า ขอพูดนิดนึงนะครับก็คงเห็นกันแล้วแหละก็คือในเรื่องของเนื้อซิลิโคน เป็น thermal grease ซิลิโคนปกติเลยสีเทาๆเนื้อเป็นอย่างไร ดินน้ำมันครับหนึบๆไม่เป็นผง ไม่เป็นน้ำไม่เป็นเหลว ส่วน thermal pad ความหนาของที่แปะเม็ดแรมประมาณหนึ่งมิล หนึ่งจุดห้า ไม่เท่ากันด้วยเว้ยสองแผ่น แผ่นนี้ประมาณ หนึ่งจุดห้า แผ่นนี้สอง มิลนะครับส่วนในชุด MOSFET ชุดภาคจ่ายไฟสองมิล เออทำไมมันทำเม็ดแรมไม่หนาหนาไม่เท่ากันมาวะ ซึ่งบนแผ่น พี ซี บี มันก็เท่ากันนี่หว่า อืมหรือกูมองผิด เออชุดนี้แม่งหนากว่าจริง อ่ะไม่เป็นไรอย่าไปสงสัยมันเยอะนะครับมันแปะมันแน่นแนบสัมผัสก็โอเคแล้วอ่ะดูด้านหน้าครับ ฟึบ นี่ เป็นแบบนี้ นะครับเป็นแบบนี้เลย กัด ทำร่องนะครับเพื่อเปิดให้มันรับหรือว่าสัมผัสกับอากาศแลกเปลี่ยนอุณหภูมิได้เร็ว นะครับถ้าเกิดเราทำสมมุติว่าเขาทำมาเป็นแบบกูแค่กัดลงไป ง่ายๆแค่นี้เราไม่ได้มีการเซาะ แบบนี้ นะครับการระบายความร้อนมันก็ไม่น่าจะดีเท่าการทำแบบนี้ แล้ว heat pipe ที่ฝังอยู่ข้างหลังเนี่ย ก็คืออัดเข้าไปอยู่ในเนื้อของอลูมิเนียมที่เป็น heat sink ได้เลย แต่น้ำหนักมันเยอะว่ะเอาน็อตไปแล้วน้ำหนักมันเยอะ ถ้าให้เทียบน้ำหนักอะนะครับถ้าเป็นถ้าเป็น heat sink ที่เป็น ฟินสแตนเลสเอยอลูมิเนียมเอยบางๆซอยถี่ๆแบบนั้นเบากว่า ไอ้พวกนั้นจะเป็นหนักก็เป็นหนัก heat pipe เพราะ heat pipe มันหลายท่อ ห้า pipe หก pipe เจ็ด pipe แปด pipe แล้วแต่ นะครับแต่เนี่ยสอง pipe ก็จริงแต่มันหนักที่เนื้อก้อนอลูมิเนียมที่มันทำให้น้ำหนักมันเยอะ ไม่แปลกใจเลยว่าทำไมการ์ดตัวนี้ถึงน้ำหนักเยอะ ถึงจะเป็นการ์ดตัวเล็ก อ่ะก็จะประมาณนี้นะครับสำหรับตัวการ์ด Zotac ห้าศูนย์ห้าศูนย์ Twin Edge OC เนื้องานดีเลยครับ เนื้องาน Heat Sink ดีเลยก็ ไม่จำเป็นต้องไปใช้ Heat Sink ที่อลังการงานสร้างเหมือนรุ่นพี่ๆเขา ใช้ Heat Sink ที่เป็นเนื้อแบบนี้แหละได้แต่ยังดีที่มี Heat Pipe มาให้แล้วก็งาน เขาเรียกว่าอะไรงานไม่รู้แหละจะแม่งจะ ซี เอ็น ซี หรือมันจะงานกลึงอะไรมาแบบไหน นะครับงานเครื่องกลถือว่าใช้ได้ ใช้ได้เลยพัดลมข้างหลังเป็นแบบนี้ ง่ายๆไม่มีอะไรถ้าจะรื้อมันทำความสะอาดก็คือต้องรื้อ deep cleaning จับแล้วก็แปรงปัดปัดเป่าเป่าเพราะว่าเวลาเราทำความสะอาดนะครับข้างหน้าเราปัดเรามองเห็นฝุ่นแต่ข้างในเนี่ย ถ้าเราไม่รื้อมา deep clean อ่ะมันจะมองไม่เห็นว่ามีฝุ่น นะครับมันทำให้ใบหนักทำให้ใบสั่นได้ด้วยแล้วก็โฟลมก็จะลดน้อยลงถ้าเกิดฝุ่นมันจับที่ใบข้างในเพราะส่วนใหญ่เวลาลมมันพัดลมมันกวักเนี่ย ตัวเนื้อฝุ่นความชื้นมันจะไปสะสมอยู่ที่ใบด้านในมากกว่าใบด้านนอก นะครับเพราะมันปะทะลมมากที่สุดปะทะความชื้นมากที่สุด อ่ะประมาณนี้อันนี้พลาสติกหมดเลยนะครับ เป็นพลาสติกล้วนๆเลยนะครับนี่ กลองแกลงกลองแกลงอ่ะ เก้าพันเก้า จะซื้อ หรือไม่ซื้อ มันอยู่ที่คน ใครมีกำลังไปตัวอื่นไปครับ ใครที่ไหวแค่นี้จำกัดแค่นี้ คนเป็นพ่อเป็นแม่อ่ะคนเป็นพ่อเป็นแม่มีงบเท่านี้ นะครับไม่ได้มีเงินกอง มากมายอยู่ที่บัญชี อยากจะได้ความที่มันเป็นการ์ดตัวเล็กสุด นะครับเอาไปให้ลูกๆหลานๆน้องๆใช้งานเล่นเกมแบบครอบคลุม มันก็จบได้แต่ถ้าเกิดใครมองว่าโอ้ย NVIDIA ขายแพงจัง Zotac ขายแพงจัง มันก็ไปซื้อตัวอื่น ง่ายๆแค่นั้นเลยครับ หวังว่าจะถูกใจแล้วนะคลิปนี้ อ่ะโอเคขอบคุณ Zotac ด้วยนะครับขอบคุณทุกคนด้วยที่เข้ามาดูคลิปนี้คลิปนี้ไม่ได้ตั้งใจจะอะไรหรือไม่ได้ตั้งใจจะตอบกลับอะไรใครหรือจะแหกหน้าใครนะครับผมพูดตามความเป็นจริงใครจะมองว่าผมมีร้าน ตั้งใจอยากจะ ช่วยขายของหรือทำให้ตัวเองขายได้คิดใหม่ ใจเย็นก่อนตั้งสตินิดนึง ของมันมีดีมันมีด้อย นะครับเขาทำมาเนี่ยเขาเขาว่าเขาทำมาเพื่อ มี segment ให้เลือกมากขึ้นถึงราคา gap มันจะต่างกันนิดหน่อยก็เถอะ นะ อ่ะขอบคุณ Zotac อีกครั้งนะครับที่ให้ผมแกะการ์ดตัวนี้นะครับขอบคุณโดราคูด้วยนะครับซื้อ Zotac นะครับให้นึกถึงสติ๊กเกอร์โดราคูนี้เอาไว้ แม่งเคลมดีเคลมง่ายไม่ค่อยสนใจ นะครับแต่ขออย่างเดียวหัววอยอ่ะไอ้ไอ้วอยหัวน็อตอ่ะอย่าขาดอย่าบี้อย่าแหกอย่าแหลก พี ซี บี เป็นลงเป็นรอยนิดๆหน่อยๆไม่ว่ากันขอให้การ์ดอยู่ในสภาพที่ ปกติมากที่สุดเท่าที่จะปกติได้มันรับเลยครับ โดราคูมันไม่เรื่องมาก ขอบคุณคอมพิวเตอร์ที่ทำให้เรามาเจอกันจนกว่าจะพบกันใหม่ในคลิปถัดไปอ้วชอบหรือจะรื้ออะไรให้ดูอีก หรือจะมีรีวิวอะไรอีกฝากติดตามด้วยนะครับ ถ้าชอบก็กดไลค์กดแชร์คอมเมนต์ด่าได้ครับ ขอมีเหตุผลด้วยนิดนึง สวัสดีครับ